นี่คือเป็นการ challenge
ถูกต้อง เพราะนั้นวันนี้เราก็เลยจะกลับมากับการเปลี่ยน
ที่แซมนำมาแล้ว
head chef
ไอ
อันแรกนะครับ ข้าวหมาก
คุณเบน
คุณเบน
เอสเ
อาหารผม
อืม
เป็นไง
กินน้อยๆมันยาระบาย
กินยากมาก
ยาไทย
ว่ามีคนหิวแล้วแหละจองสัมปทานคนเดียวเลย
เฮ้ยคุณรู้สึกเหมือนควันขึ้น ควันขึ้น
เฮ้ยโหไม่ขอบไม่ขอบไฟแรง
ไฟไหม้
แดกได้ไหมซา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อบ้าน Headquarter และตอนนี้นะฮะเราอยู่ในช่วง
ตอนเนี้ยมึงบังกล้องไอเวน
อ้าว
ยังอีกยังอีก
นี่ไง
มานี่
เราอยู่ในช่วงของแดกได้ไหมสัส
จัด
ยังนี่นี่คุณเหนื่อยแล้วนะ
เดี๋ยวนะมึงมึงมึงไปโกรธใครมาวะ
ไม่ได้กดใครครับ
ไม่เอานะเหมือนงานแต่งของเคนไม่เอานะแบบโวยวายโอ้โหด่าไปยับเลยพ่อต้องมาคอมเมนต์บอกกูจ้า
แล้ววันนี้นะฮะในช่วงของแดกได้ไหมศาสตร์ก็คือตอนนี้เรายังเหลืออีกสาม head chef ที่ยังไม่ได้ขึ้นมา
ใช่
หอประจำการ
อันนี้คือเป็นการ challenge
ถูกต้อง เพราะนั้นวันนี้เราก็เลยจะกลับมากับการเปลี่ยน
ที่แซมนำมาแล้ว
head chef
ไอ
ให้มึงดูวัตถุดิบที่ได้ในวันนี้
กูก็บอกแล้วว่า
กูนึกไม่ออกเลยจริงป่ะ
เรียกเรียกดีๆเรียกกันดีๆ
เดี๋ยวเราไปดูก่อนวัตถุดิบใครหยิบอะไรมาบ้าง
ผมหยิบสับปะรดมาครับ
อ่า
กับแป้งพิซซ่า
นี่นี่เขาก็
กาแดกพิซซ่าเลยแหละ
เขากำลัง
พี่กะเขาว่าเยี่ยนเลยมีคนเติมปูอัดให้ด้วยนะ
เออ
ส่วนของผม
ตอนหยิบปูอัดมา
มากับขนุน
เอาจริงๆอะ head chef สามคนที่ยังไม่ได้ทำอะแม่งเลือกของ play safe กันหมดเลย
แล้วทีนี้ ไม่ต้องถามว่าส่วนที่เหลืออยู่ใคร อันแรกนะครับ ข้าวหมาก
คุณเบน
คุณเบน
เอส
คุณหยิบมาคุณรู้ไหมเนี่ย
หมักหมมแบบที่มึงเป็นน่ะ
ไม่รู้
ไอ้มะ
ก็หยิบด้วยความไม่รู้ไง
อยู่ในความไม่รู้
เอามาอยู่เนี่ยคิดก่อน
ทีนี้ในนี้จะมีลูกบอลทั้งหมดสามลูกนะครับลูกแก้วนะครับ
ลูกแก้วนะ สามลูก
ใครที่หยิบได้ลูกนี้
ลูกส้ม
ดราก้อนบอลเลยมึง
คนนั้นจะเป็น head chef แต่ถ้าหยิบได้สามลูกก็จะอัญเชิญเทพเจ้ามังกรได้
เก้าลูกเจ็ดลูกเจ็ดลูก
เจ็ดลูกเจ็ดลูกโอ้โห
เดี๋ยวมึงเกินอะไร
ยังไม่ได้
อ๋อ
สอง
อ๋อลืมไป
ถูกเลย
เอสติ
อันนี้ อันนี้ผมมีวัตถุดิบ
มีเอสติมาดูจริงเปล่า
มีวัตถุดิบลับให้หนึ่งอย่าง
วัตถุดิบลับ
ก็คือไอกระดาษห่อนี่เอง
เบคอน ใช่เอาเอาเบคอนทิ้งไปแล้ว
ไอแผ่น
โอ้วางแบบโกรธด้วย
เราต้องโอนออกไหมว่าใครจับก่อน
โอ้นะออกใครจับก่อนอุ้ยอุ้ยดู
มึงเขย่าแบบตัว
จับ
กล่องไม่เขย่าเลย
ไอ้ยอมลองเลยมา
แม่มีความสุข
มา
มาโอ้น้อง
โอ้น้อยออก
ขอให้มึงโดนก่อน
ไม่
มึงโดนสีส้มเลยเพื่อน่
ไม
สีส้มลงไปหนึ่ง
เป่ายิงชุบเหี้ย
ห้าสิบห้าสิบ
โดนโดนโดน
ชูเข้าไหนชูเข้าไหน
ทั้งหมดเนี่ย
เอออ่ะ
ไม่ติดเลยติดอยู่อย่างเดียวคือข้าวหมากเพราะกูไม่รู้ว่าเอามันจะทำอะไรได้บ้างเพราะกูไม่เคยกินไง
น่าให้แนะนำนะกูว่าใส่กับสับปะรด
อ้วก
พี่เอามากินกับอะไรวะ
อ้วกมึงจะพุ่งออกจากรถเกินมาแล้ว
เดี๋ยวเราพักให้เฮดเชฟของเราคิดก่อนว่าจะทำอะไรดี เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไป
เคลียร์ของข้าวก่อนของหวานเดี๋ยวค่อยคิด
เอาไปแล้วเอาทำอะไรไม่บอกเลย
เอาไปแล้วไอ้เหี้ยตามตรงนี้แหละ
จานจานแบ่งงานก่อน
ตามตรงนี้แหละ
เออไอเชฟมึงแต่งงานก่อนไอเชฟ
แบ่งงานก่อนเชฟ
อันนี้หั่นมาเห็ดหูหนู
ใช่นะ
เห็ดหูหนี
ว้าย
ข้าวหมาก
เราอะใช้มันแทนความหวานได้เพราะตอนนี้คือเรารู้มันหวานเราลองคิดดูว่าตรงไหนของเราใส่ความหวานลงไป
เฮ้ยมึงเอาข้าวหมากมาทำไอติมดิ
จะเซ็ตยังไงเซ็ตไอติมยังไงกูคิดเหมือนกัน
กี่ชั่วโมงกูไม่รู้เลย
เราจะใช้แป้งของพิซซ่าครับมาทำเป็นเป็น wrap feel เหมือนไอเนี้ยเวลาเราไปญี่ปุ่นมันจะมีไอที่เป็นฮอทดอกยากิโซบะใช่ไหมมันคือการฟิวชั่นกันแล้วก็เลยคิดว่าเรามีอุด้งอ่ะเราผัดอุด้งมาก่อนเว้ยแล้วก็ทำเป็นเป็น wrap อุด้ง
แรปนี่เวลาแรปแรปไง
โจโจ
ไอ้โจเย่
โจ โจ
เอ้ย
โจโป้ง
เขาเลยใจเย็น
อีกแล้วนะเราพ่ออีกแล้วนะ
ไงต่อเชฟ
ตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไรเพราะว่ารอเบคอนเพราะเราหั่นเบคอนตอนนี้ก็คือต้องคิดอันนี้แหละ
หนูหนูว่าผมแนะนำว่าซอยซอยไปดีกว่าเพราะเราจะแรปเฮ้ยมันเป็นคนซอย
กินทั้งเปลือกไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ขึ้นผ่าครึ่งเลย
เอามือผ่าเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเกิ้ล ทรงไหนดีกว่ากันวะ กำลังคิดว่าใช้ไอเนี้ยเป็นภาชนะสำหรับของหวาน
แน่ไรกาด วุ้นว่ะวุ้นข้าวหมากเดี๋ยวผมทำวุ้นข้าวหมากให้
ทำบุญได้ด้วยเหรอ
กูทำได้ทุกอย่างให้เป็นวุ้นขนาดเด็กยังเป็นวุ้นมาแล้ว เสกวุ้นเข้ามา
โอ้ย
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
กูก็นึกว่าวันนี้กูจะได้กินราเมงแต่กินอูด้ง
ถ้ามึงได้ทำเองอ่ะมันจะมึงจะได้กิน
แล้วผมได้ทำเองก็อาจจะไม่ออกมาเป็นอูด้งอาจจะออกไปทางอุดรอุดรอุดร
ได้ว่ะ
ไอ้พริกไทยอ่อนนะมันเป็นเม็ดๆอย่างนั้นมันร้อนแล้วมันจะกระเด็นรีบใส่ทำไมใส่กันที่หลัง
เหรอ
วางทิ้งไว้
อ่าเข้าไม่ได้
วางทิ้งไว้แป๊บนึงเดี๋ยวออกไปหา
เบา อืม
เป็นไง
กินน้อยๆมันยาระบาย
กินยากมาก
ยาไทย
ขอแบบโยนๆหน่อยก็
โยนโยนเลยเหรอ
เออโยน
ชอบให้กูโยนจริงๆ
โยนเกมไม่ใช่สายโยน
ก็ควรใส่ซอสปรุงใส่
เอ้ยเอ้ยเอ้
เย้เย้เย้เย
ยเอ้
้
ย
อันนี้ขนุนทอดครับผม
น่าจะยังไม่ได้
โอ้โหขนุนจอด
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เฮ้ยกูรู้สึกเหมือนควันขึ้นควันขึ้น
เฮ้ยโหไม่ขอบไม่ขอบไฟแรง
ไฟไหม้
แดกได้ไหมซ่า
พี่อ่ะพี่ต้องหัดคุมไฟนะพี่เป็นลูกเอเนวอร์
เหรอ
เอ้า
อืม
เออว่าใช่ใช่ป่ะ
สู้เขาสู้เขากระเด็นกระเด็นแบบ
บอม
ร้อนไอ้เหี้ย
ตอนเนี้ย
มาแล้
สมพันธ์สมพันธ์วายร้ายมันหันหลังยากุซ่าแล้ว
ว มาแล้ ว
ของข้าวเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ
ข้าวขนาดไหน
โอเคครับ
ได้เวลาตั้งชื่อเมนูครับคุณชา
บอกเข้าไป
เมนูนี้ชื่อว่า
อุด้ง
ฮะ อีกรอบได้ไหมอีกรอบได้ไหม
สือปา
อ่ะอีกทีนึงอะไรนะ
เจ็บคอแล้ว
เฮ้ยมันมีเกินอยู่คนเดียวเองเมื่อกี้ไม่ครบ
สือปา อุด้ง
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรออ้าวอินเสิร์ตครับ แล้วแหละ
และแล้ว
อันนี้เมนูชื่อว่าอะไรนะ
อ่าบริโต้อุโด้ครับผมอันเนี้ยเราได้ไอเดียมาจากมันของญี่ปุ่นที่เขาจะมีเป็นฮอทดอกยากิโซบะใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าถ้าเราเปลี่ยนจากแป้งฮอทดอกเป็นอย่างอื่นมันก็น่าจะพอได้อยู่เหมือนกันละมั้ง
มีความประทับใจอะไรกับเมนูไหม
ไม่อย่างอย่างที่เราบอกก็คือเรารู้สึกว่าเออถ้าอย่างญี่ปุ่นเขายังแบบยังสามารถพลิกแพลงเมนูอาหารของตะวันตกกับตะวันออกไว้ด้วยกันได้เรารู้สึกว่ามันก็วัตถุดิบอื่นๆมันก็สามารถเอามามาทำได้เหมือนกันอันนี้ยากอันนี้ยากสำหรับเราเพราะว่าปกติเราไม่ค่อยกินของหวานหมายถึงแบบพอกินข้าวอิ่มแล้วมันก็ไม่กินอะไรต่อแล้วอะแล้วพอมาเจอเนี้ยมันงงสุดๆก็ตรงข้าวหมากนี่แหละ
ก็เลย
ข้าวหมากเอามาทำเป็นวุ้นแล้วก็ลอยแก้วพวกเอ่อพวกสับปะรดเพราะเราซื้อสับปะรดมาแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันข้าวผัดสับปะรดมันใช้ภาชนะแบบเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้ามันเป็นของหวานแล้วเป็นอย่างนี้มันก็น่าจะสวยไปอีกแบบ
อ่า
คะแนนความสวยงาม
คุณให้ตัวเองเท่าไหร่
ผมต้องให้ตัวเองด้วยเหรอถ้าผมให้ตัวเองผมให้
หกเต็มสิบ
เต็มสิบให้ผม
อ่ะถามคนอื่นกันสิ อ่ะไอ้เกิ้ลมึงให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
ผมเหมือนกันเพราะว่ามันมันน่าจะมี element อื่นทำให้องค์ประกอบจานดูดีขึ้น
เช่นฝาที่มึงกำลังกินอยู่ อ่ะพี่แซมให้เท่าไหร่ฮะ
ให้เจ็ดละกัน minimal minimal
minimal
อ่ามินิมอล
อ่ะคุณหนึ่งให้เท่าไหร่
ผมให้สักเจ็ดเหมือนกันนะครับผมว่ามันก็สวยดี
เออให้เจ็ดเหมือนกันเป็นคะแนนไอเดียจริงๆไอ้พวกบริเตอร์มันก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะหรอก
ไม่ได้แต่ง
สมัยเรียนพวกมึงลอกข้อสอบกันใช่ไหม
เกินได้เท่าไหร่เอาเท่าไหร่ครับเอาเท่ากัน safe safe
ผมลองเลยนะผมลองเลยนะ
กรอบอยู่นะ
กรอบกรอบ
แต่ตอนนี้ไส้หกมาแล้ว
กรอบอยู่นะกรอบอยู่นะ
ต้องช้อนแล้วไหมถ้ากินอย่างเงี้ย
รสชาติไม่แย่เนาะ
ไม่แย่
ไม่แย่เลยมันเหมือนแบบ snack เราเรากินเหมือนเรากินแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นได้เหมือนกัน
อยู่นั้นเลยใช่ไหม
อย่างนั้นเลยได้ไม่แย่
คุณทั้งสามคนมึงเอาหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหล่วง
อร่อยอยู่ผมรู้สึกว่าอร่อยเลยเดี๋ยวผมอยากให้คุณ
นี่นะ
ไม่แย่ไม่แย่
นี่นะ Hearty Spoon นะไม่ใช่ healthy สั่งมา Shopee
แล้วมันมีนี่ด้วยซอสที่คุณใส่ก็คือซอสที่มันมันกลิ่นกระทะอ่อนๆ
เออใช่ซอสกลิ่นกระทะ
อร่อยอ่ะคุณหนึ่งลอง
โอเค
ถึงยัง
อืมเพื่ออร่อย
ไส้เบ็ดเมื่อกี้ไส้มันร่วง
อร่อยเลย
กูว่ามีคนหิวแล้วแหละจองแต่มาทานคนเดียวเลย นะ
ไปไปไปของหวานของหวาน
ไปด้วย
ไป
คือรสชาติมันเวียนอยู่นิดนึงอะไร
นิดได้เบียด
แต่ว่ามันถามว่าแย่กว่าเท่าตอนกินจากถุงไหมไม่เท่า
ไม่เท่า
ไม่ถึงแย่ไม่ถึงแย่
ว่าสับปะรดดึงอ่ะ
ใช่
แล้วอร่อย
ช่วยอยู่
สับปะรดช่วยเยอะช่วยแต่กูไม่รู้สึกถึงวุ้นเลย
ใช่กูว่าวุ้นมันเสียความมันเข้าหมากไปนิดนึง
โอ้มาแล้วมาแล้วมันมี after shock เออมันมี after shock มันมีกลิ่นตาม
พอมึงเห็นชิ้นใหญ่หน่อย
ไม่
ต้องเติมต้องเติม
ไม่ไม่มันมันมันมี
มึงได้กินเยอะกว่าเพื่อนอร่อย เพื่อนรักเหรอ
ไม่มึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะ
มันก็ยังกินได้อะเป็นรสชาติที่โอเค
นี่มึงยังไม่หยุดอีกเหรอ
แต่แต่แต่มึงยังไม่หยุดเลยนะ
มึงยังไม่หยุด
โอเคสรุปวันนี้
เออสรุปว่าเป็นไง
รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
เอาให้ไงครับอาจารย์
ผมให้เจ็ดคะแนนครึ่งคือมันอร่อยมันกินได้ตรงตัว
เออ
ไม่มีอะไรมากไม่ซับซ้อน
กูให้แปดครึ่ง
อ่า
ถ้าบีบ mayo truffle เพิ่ม
ไม่ไม่ไม่
กูให้เก้าเลย
อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับวัตถุดิบ
มันเป็นของเกิลซื้อเราไม่ได้จ่ายตังค์เรา
เรียบร้อย
จริงๆรสชาติรวมๆมันดีมากอะนะคือที่หักคะแนนอะหักอย่างเดียวเพราะว่ารสชาติหลักๆตอนนี้มันมาจากวัตถุดิบที่เราไม่ได้เตรียมมาคือ่คือเครื่องปรุงต่างๆนึกออกปะให้สักแปดแล้วกันคือมันอร่อยเลยเว้ยแต่ว่าอย่างที่บอกอะไออันเนี้ย
ใช
<laughs> มันมัน
มันช่วยชีวิต
มันช่วยชีวิตเว้ย
ผมให้ตัวเองหกครึ่ง
เฮ้ยเราให้ท้ายไปนะ
ไม่ไม่ไม่เราให้
ถ่อมตัวอีกแล้วแล้ว
มันไม่ได้ไม่ได้ทอม
เรตติ้งก็ขึ้นคนเดียว
อ้าว อ่า
ชอบชอบ
กูให้ตัวเองแค่สิบเอ็ดเลย
ได
เฮ้ยโอ้โหมึงอะไรจะเก่งอะไรขนาดนั้นวะนะ
้ วันนั้นแดกได้ไหม
สรุปวันนี้แดกได้ครับผม
แดกได้ แดกได้ครับ
ได้ครับผม
เป็นมื้อที่ดีมื้อหนึ่ง
เราเนี่ยไม่หยุดเลยนะ
อย่าเรียกได้ว่าแดกได้เลยแดกไม่หยุดเลยดีกว่า
เราเนี่ยนะ
เอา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 เลย
เอา เอาด้วยโอ้แม่งแดกแกนแล้ว
โอเคก็คือตอนนี้นะครับเรา
วิธีเอาชนะสับปะรด นั่นเอง
head chef เนี่ยเหลือแค่สองคนสุดท้ายแล้ว
ใช่
ในคลิปหน้าก็เท่ากับว่าจะเป็นไม่เป็นหนึ่งก็เป็นตอน
ครับ
เออ
ที่จะต้องมารับหน้าที่ head chef นะครับ
ใช่ เราจะดูว่าใครจะตีไข่แตกก่อนกันนะครับใครที่จะทำให้มันแดกไม่ได้ก่อน
ใช่
เพราะว่าตั้งแต่เราทำมา
แดกได้ทุกอัน
มันแดกได้หมดทุกอันก็ไม่แน่หรอก
เนี่ยพวกคุณมันเทพจังเลยคุณจะมา
ต้องรอดู
set bar ไว้สูงแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวกูจะพังมันเอง
ประเด็นคือที่สำคัญอ่ะมันจะมันจะแย่ลงเรื่อยๆพอไอ้พวกที่รอบแล้วเนี่ยแม่งก็ได้หยิบแบบไม่ safe แล้วอ่ะรอบพวกนี้มันยังแบบเอออย่างกูเลือก
เออ
save ตัวเองเลือก save ตัวเองเฮ้ยกูว่ามึง
เออ
โทรศัพท์ไปวะ
หิวหรืออะไรเนี่ยเพื่อน
แป๊บนึงวันนึงรอ
โทรศัพท์มา ว่าไง
โคตรเลียวอ่ะ เอียงเนี่ย
อืมโอเคแค่นี้แหละ
กูไหลไม่อยู่เลยวะ
ถ้าชื่นชอบเกินคุยโทรศัพท์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด่
ไม่ใช คลิปของพวกเรา
อ๋อ ถ้าชื่นชอบคลิปของพวกเรานะฮะพ่อบ้าน Headquarter ในช่วงแดกได้ไหมศาสตร์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปพวกเรานะครับแล้วก็กด subscribe ช่องเราด้วยคอมเมนต์เราได้นะว่าแบบพี่อยากได้วัตถุดิบแบบเนี้ยพี่ลองทำดี
แต่ว่า
อย่าแพงมาก
อย่าแพงมาก
ใช่
อย่าแพงมาก
คือไม่มีสปอน
ใช่ยังไม่มีสปอนเซอร์เข้า
ตังกูเองหมดเลย
หรือว่าเราจะให้ทางบ้านเขาส่งมาไหม
ส่งมาได้ส่งมาได้เลย
ส่งมาได้นะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือเจ้าไหนอยากจะโปรโมทอะส่งมา
เออ ทัก inbox มา
ถ้า inbox มาถ้าอยากส่งมา
เออ inbox แฟนเพจพ่อบ้านนะ
ได้ครับจะส่งวัตถุดิบส่งอะไรมาได้เลยเดี๋ยวจะทำให้ดู
เออติดต่อเข้ามาติดต่อ
อร่อย
จะทำให้ดู
เข้ามา
แน่นอน
เออ
ยังไม่เจอไหนไม่อร่อยเลยยกเว้นไอ้หนึ่งทำ
กูยังไม่ได้ทำนะ
เจอไอ้หนึ่งไอ้สัตว์
กูกลัวมึงที่สุดเลยจริงป่ะ
ไข่เจียวรวมทุกอย่างไข่เจียว
เดี๋ยวต้องไปรอดู อี พี หน้าว่าจะไข่เจียวจริงหรือเปล่าจะเป็นหนึ่งทำหรือเปล่านะก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้นะฮะ อี พี หน้านะครับในพ่อบ้าน
เฮ้ยวาดา
วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ
ไอ้เหี้ยนะ
วันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
โอ้โหเสียงเกลี้ยงทำไมมันขนาดนี้วะเนี่ย
โอ้ย
ใครเนี่ยพี่คนเดียวเลยเนี่ย
ไม่ไม่มันด้วย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอามึงด้วยเหรอโอ้โห
กูกินนิดเดียว
ไม่นิดมึงไม่ออกเลย